นี่เป็นรอบแรกนะครับ รอบแรกที่เอาขึ้นมา กระลุ่นเพียครับใหญ่คักอยู่ ตะเพียนพี่ครับใหญ่คัก เดี๋ยวไปเบิ่งรอบสองว่าจะได้หลายขนาดใดนะครับ นี่ครับรอบสองพุ่น ตัวบักใหญ่เลยครับผม เป็นปลาเลี้ยงครับ ปลาเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ เฮ็ดแบบวิถีบ้านบ้านเรานะครับ พออยู่พอกิน อยู่ทางพู้นก็ขึ้นหลายครับ น่าจะเป็นตะเพียน เอามาปล่อยสี่ถุงนะครับ ตั้งแต่ช่วงตอนกรมประมงเขาให้ประมาณมิถุนาพู้นนะครับ ประมาณนี้ เบิ่งครับว่าสิได้หลายขนาดใด อันนี้เป็นรอบสองนะครับ รอบสอง รอบแรกก็ขึ้นไปแล้ว เบิ่งตรงนั้นติดบ่น้อนั่นเบิ่ง บ่มีครับตรงนั้น นี่ครับบรรยากาศบ่อปลา มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเพิ่นปลูกไว้ติดข้างบ่อครับ บ่ให้บ่อ บ่อปลาเรามันล่มนะ บ่ให้บ่อปลามันล้น บ่ให้ดินมันสไลด์ลง นี่ครับเบิ่งต้นไม้ต้น ต้นแต้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมปลากันก่อนนะครับ ทางพู้นเงียบครับ ทางพู้นบ่ค่อยมีกัน บ่ติดเลยทางพู้นว่าซั้น เดี๋ยวเก็บยามไปเรื่อยเรื่อยครับ ว่าเขาจะได้จักโตทางพู้น สุดครับบ่มีเลยทางพู้น ได้เบิ่งว่าสิได้จักโต หม้องสุดพอดีครับ หม้องสุดพอดีได้อีกตัวหนึ่ง ว่าจะหาง่ายก็บ่ง่ายปานใดนะครับ เพราะน้ำบ่อปลาน้ำสระมันลึก เดี๋ยวมาเบิ่งอีกครับ อาจจะมีอีก ถ้ามันเข้าขอบใต้นี่มันน่าสิเข้ามาหลายมันบ่เข้า โอ้ พู้นน่ะทางนั้นขึ้น พู้นขึ้นเต็มอยู่ครับ ปลากระเลิดว่าซั้น โอ้ พู้นน่ะมาอีกแล้ว
ตัวหนึ่ง
โอ้ ตะเพียนใหญ่ โอ้ย
บอกมันของ นะ นะ
พู้นตัวบักได้หลายอยู่
ขาดมันนี่เลยเว้ย
พู้นครับ
มันมดของอะไร
ได้หลายเติบอยู่พู้นน่ะ สองรอบครับ นี่รอบที่สอง ถือว่าได้หลายอยู่ครับผม